วิธีฝึกลูกรอคอยทำไงดีสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ที่ยังรอคอยไม่ได้ใจร้อนมาก หมอเอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝึกลูกในการรอคอยกันค่ะ ข้อแรกก็คือใช้เกมหรือกิจกรรมเพื่อฝึกการรอคอยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมที่ต้องเปิดเพลง เล่าเรื่อง ร้องเพลง หรือว่าของเล่นต่างๆของเขาที่มันต้องมีการรอคอย เช่นการต่อบล็อกไม้ ต่อจิ๊กซอว์ หรือที่มันเป็นบล็อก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  แล้วก็ต้องมีการผลัดคิวกันเล่น หยิบทีละบล็อกออกมา อย่างเงี้ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยฝึกการรอคอยได้โดยที่ไม่น่าเบื่อค่ะ ข้อสองก็คือสร้างสถานการณ์ชีวิตประจำวันให้ลูกได้ฝึกการรอคอยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปกินสุกี้กัน ก็ต้องรอผักสุก รอดูปลาหมึกสุก หมูสุก หมูกระทะอะไรจัดได้เต็มที่เลยค่ะ เพื่อให้ลูกเนี่ยค่อยๆรู้ว่าทุกอย่างมีระยะเวลาของมันค่ะ ข้อสามนะคะ คือใช้เทคนิคตั้งเวลาค่ะ แต่ว่าเริ่มจากระยะเวลาสั้นๆก่อน เช่น ห้า วิ สิบ วิ ครึ่งนาที หนึ่ง นาที แล้วค่อยๆขยายเวลาออกเรื่อยๆ แต่อย่าพยายามกดดันลูกนะคะ ให้ใช้วิธีการเล่นเป็นเกมแทนค่ะ เช่น วันนี้เรามารอ ห้า วิก่อนกินข้าวกัน ใครรอได้ชนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ แล้วพอถ้าเกิดว่าลูกรอได้ แล้วก็ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ เช่น ได้กินก่อน ได้กินของที่ชอบหรืออะไรว่าไป แล้วค่อยๆขยายระยะเวลาในการรอคอยมากขึ้น เป็นการฝึกลูกแบบเนียนๆค่ะ และสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดค่ะ คือ การเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่ดีนี้อาจจะเป็นพ่อแม่เองก็ได้ หรือว่าจะหาหนังสือการ์ตูนหรือนิทานที่ลูกชอบ แล้วก็สอนเรื่องของการรอคอยมาให้ลูกได้เข้าใจว่าการรอคอยสำคัญยังไง แล้วใครๆก็ทำได้ แต่ว่าจะดีที่สุดก็คือการที่เรานี่แหละค่ะ ที่เป็นแบบอย่างให้ลูก เพราะพ่อแม่คือต้นแบบที่ดีที่สุดของลูกนะคะ ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญได้ที่แอปพลิเคชันหมอคู่คิดส์ได้เลยค่ะ เรื่องลูกถามหมอคู่คิดส์